สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Sale เอ็มนะคะ เซลเอ็มมาแล้ว พาชมรถตู้อีกแล้วเบื่อกันไหมเอ่ย มาค่ะ ช่วงนี้มาเยอะจริง ๆนะคะ มามากกว่า ที่นี่ก็วันนี้เซลเอ็มมาอยู่ที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการนะคะ เข้ามาเติมอีกประมาณ 20 คันค่ะ วันนี้เซลเอ็มพาชมคันนี้นะคะ คันนี้ราคาพิเศษเปิดให้เลยค่ะ กับรถตู้คอมพิวเตอร์เครื่อง 2.8 เกียร์ธรรมดา รถยนต์ปี 2020 จัดนะคะ จัดเลย 967,000 บาทค่ะ 967,000 บาท ภายในเป็นเบาะเหมือนเดิมนะคะ 3 แถว 11 ที่นั่ง รุ่นนี้จะเป็นสีเทาค่ะ เดี๋ยวเราดูน็อตกันหน่อยนะคะ โอ้น็อตฝาท้ายไม่มีขยับเลยนะคะ เดิมๆเลยค่ะ เรียนเชิญนะคะ รถจอดที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์ค่ะ ก็วันนี้วันอังคารโอ้ยให้ลูกค้าดูกันเลย ช่วงบ่าย 2แบบนี้ค่ะ เพราะแดดกำลังดีๆ ให้ได้เห็นเรื่องรอยเรื่องอะไรชัดๆนะคะ แต่เซเอ็มจะพาซูมให้ดูว่าตรงไหนมีรอยต้องเก็บงานให้ดูค่ะ อย่างสติกเกอร์นะคะ ด้านนี้เซเอ็มเก็บงานให้ค่ะ ตรงประตูเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มเลย มาค่ะ เราไปดูกันข้างในนะคะ เบาะรุ่นนี้เป็นสีเทาค่ะ 3 แถวนะคะ ไปค่ะ เราปีนดูหลังคา น็อตประตูนะคะ เดิมนะคะ สวยๆเดิมๆเลย สำหรับลูกค้าสนใจ ราคา 967,000 รวมแวตแล้วเรียบร้อยนะคะ หรือลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ดอกเบี้ยแตกต่างกันไปเริ่มต้นประมาณ 3 บาทกว่าค่ะ มีเลือกผ่อนได้ตั้งแต่ 4 ปีถึง 7 ปีค่ะ สำหรับรถตู้นะคะ สามารถจัดได้เต็มเอาขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเลย ล่าสุดลูกค้า Sale เอ็มนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยค่ะ โอ้ยโดยรวมสวยเลยค่ะ กระจกเดิมโตโยต้านะคะ ป้ายภาษีก็หมดมีนา 69 ค่ะ กระจกเดิมไม่มีรอยเลย ไปดู เลขไมล์ค่ะ เลขไมล์แท้ เลขไมล์จริง ว้าวเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ 88,635 กิโลเมตรค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ แบบ 6 สปีดค่ะ รถดูแลบำรุงรักษาตลอดเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดู เครื่องกันหน่อย สั่นนิดนึงนะคะ น็อตค่ะ ฝาเดิมค่ะ มีขยับนิดหน่อยนะคะ เดิม คานซ้าย เดิมค่ะ คานหน้าเดิม โอเค จัดไปนะคะ ราคา 967,000 บาทค่ะ รถจอดที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ มาไม่ถูกนะคะ กริ้งกลางกับ Sale เอ็มได้ หรือ add ไลน์นะคะ มีลิงก์ QR code อยู่ด้านล่างค่ะ Sale เอ็มส่งรูปให้เพิ่มเติมนะคะ ปักหมุดได้เลยค่ะ ราคาพิเศษที่นี่นะคะ ไมล์แท้โครงสร้างเดิมที่ RDD Car Center ของเราเลย add ไลน์กันได้นะคะ มาดูรถกันก่อนได้ไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะ มาดูของกันก่อนนะคะ Sale เอ็มใจดีค่ะ นี่ Sale เอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยากชมรถอะไรเป็นพิเศษ ได้เลยนะคะ แจ้ง Sale เอ็มใต้โพสต์ได้เลย Sale เอ็มพาชมค่ะ วันนี้ Sale เอ็มไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ